สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องมากินแกงอ่อมเลือดใส่เต้าหู้ขาวนะคะ พี่น้องฝีมือมนทำเองนะคะ พี่น้องกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ วันนี้ให้น้องมนใส่ไมโครโฟนครับพี่น้อง อ่าพี่น้อง
มันมีแค่อันเดียวเนาะพี่น้องก็บอกว่าถ้า
<laughs> ใช่ ไมโครโฟนมีหลายอันอยู่แต่ว่าโทรศัพท์มันเสียบได้รูเร็วครับพี่น้องเนาะ
รู้ ใช่ค่ะ ถ้าคนหนึ่งใส่ก็คนหนึ่งก็ไม่ได้ใส่นะคะ
มา
พี่น้อง
นะครับ
มนจะกินไปแล้วก็บอกวิธีทำไปนะคะ พี่น้องมาทานด้วยกันนะคะ พี่น้อง มาค่ะ พี่น้องกินข้าวจ้ำกันค่ะกิน
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นถ้วยกัน
กินถั่วผู้หุงเลือดเมาเลยค่ะเนาะมีใส่หักมีกาอินแฮแล้วก็หมอกผักหมี่แฮผักหมี่ผักกี้ ใส่หลายๆอย่างนะคะ พี่น้อง มากินจ้อมกันค่ะกินผักไต้เฮากูวันค่ะเนาะเฮาได้มาให้แขกเฮากูวันค่ะแหละเพราะแผ่มีผักก็เฮาเฮ็ดนำนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พี่น้อง ตักเยอะๆเลยคนแรก เลือดชิ้นใหญ่ๆนะคะ พี่น้อง ทำง่ายๆนะคะ พี่น้องอันนี้ม้วนแกงอ่อม แบบคนไทยใหญ่ ตั้งกระทะแล้วก็
อืม
ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็
อร่อยมากครับ
หั่นหอมแดงนะคะ พี่น้องกระเทียมพริกสดมะเขือเทศ เอาลงไปผัด ให้มันสุกแล้วก็ ใส่ขมิ้นนิดนึงนะคะ พี่น้อง ก็เอาเลือดกับเต้าหู้ลงไปผัดรวมเลือดก็ม้วนลวกก่อนนะคะ พี่น้อง แล้วก็เอารากชูลงไปด้วยนะคะ พี่น้องมีรากชูนิดนึง ผัดให้เต้าหู้กับเลือดมันเริ่มสุกนิดนึงน้ำมันเริ่มออกแล้วก็เติมน้ำน้ำร้อนนะคะ พี่น้องนิดนึง แล้วก็ปรุงเครื่องด้วย เกลือ ผงชูรสนิดนึง ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ พี่น้อง <laughs> แล้วก็คะนอนิดนึงนะคะ พี่น้อง ไม่ได้ใส่ถั่วเน่านะคะอันนี้แกงอ่อม <laughs> เพราะว่า เต้าหู้ขาวก็ทำมาจาก เป็นแบบสารโถแบบ เดียวกันกับทำถั่วเน่านะคะพี่น้อง ถ้าน้ำเดือดก็
อืม
แล้วก็ชิมดูว่าเราจะเอารสชาติแบบไหนถ้าน้ำเดือดแล้วก็ใส่ มีดอกหอมนิดนึงแล้วก็ ใบแมงลักแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะคะพี่น้อง แค่นั้น อร่อยไหมคะคุณเลี้ยง
อร่อยมากครับ
ตักเยอะๆเลย ทำร้อนๆนะคะพี่น้องกินข้าวสวยก็ร้อนๆเลย กับข้าวก็ร้อนๆนะคะพี่น้อง คุณเรื่องเขา รดน้ำสนามหญ้านะคะพี่น้อง
นี่พี่น้อง เลือด ชิ้นใหญ่ครับ
อืม ของอร่อยแมลงวันจะมาแย่งแล้วนะคะพี่น้อง
มันก็จะไปในตลาดเขากินหมูกระทะกลิ่นหอมมาก
เดี๋ยววันหลังเรากินเนาะ
<laughs> อยากกิน อืม
หมูกระทะไม่ได้กินนานแล้ว หรือว่าจะไปกินที่ร้านดี เนาะ
อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ
อืม
ไปกินที่ร้าน
ไปกินที่ร้านนี่นั่งกินเต็มที่เลยนะคะพี่น้อง
นะ
หมูมันแพงน่าจะขึ้นราคาอยู่เนาะ
อืม
หมูกระทะ
เพราะว่าคนจีนเขาเปลี่ยนปีใหม่อะไรเงี้ย เขาฉลองปีใหม่กัน
อืม นี่นะคะพี่น้อง กินกับข้าวบ้านๆนะคะพี่น้อง อย่างเดียวง่ายๆ แต่มีทุกอย่างนะคะพี่น้องใส่รวมกันละลายอย่าง
ก็กินเท่าที่มีเนาะ
ใช่ค่ะ กับข้าวไม่ต้องหรูหรามากนะคะพี่น้อง อยู่ที่ว่าเราหิวไม่หิวถ้าหิวนี่ อะไรก็อร่อยไปหมดนะคะพี่น้อง
ถึงแม้ว่ามองมันเป็นกับข้าวบ้านป้าน แบบ
ถ้าเราใส่ใจทำมันก็อร่อยนะคะพี่น้อง
ของสุกๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าได้ชิมดูนี่สุดยอดครับพี่น้อง ไม่ต้องมองหน้าตาครับพี่น้อง กับข้าวบางอย่างหน้าตาแต่ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เนาะแต่อร่อยมากครับพี่น้อง
อืม
คนก็เหมือนกัน
บางคนสวยแต่
คน
ใจไม่ดีเนาะ
ใช่ครับ บางคนหน้าตาดี แต่ว่าเป็นคนแบบ ชอบแกล้งคนอื่นก็มีพี่น้อง อย่างแรกหน้าตาเหมือนคนแบบคนโจรพี่น้องเหมือนคนร้าย แต่ว่าใจดี <laughs> ใจดีไหม
ใจดีมากนะคะพี่น้อง ตักเยอะๆเลยกับข้าว กับข้าวก็ ถ้าเป็นกับข้าวเจ้านายก็ มวนจะเป็นคนทำนะคะเป็นน้องคนย่างเป็นคนช่วย แต่ถ้าเป็นกับข้าวเราสองคนกินเองก็ บางทีก็คนแดงเขาทำบางทีก็มวนทำนะพี่น้อง บางวัน มวนก็อยากกินฝีมือคนแดงเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เปลี่ยนกันนะพี่น้องกับข้าวไทยใหญ่ กับข้าวบ้านเราก็ทำได้ทั้งสองคนนะพี่น้อง
ถ้าทำหลายอย่างก็ช่วยกันนะ
อืม อย่างเช่นทำมะลาหินเนาะ
ใช่
ทำมะลาหินก็เครื่องมันจะเยอะนะคะพี่น้องก็ช่วยๆกันทำ ช่วยกันกินช่วยกันทำนะพี่น้อง จะได้เสร็จเร็วเนาะ
ใช่ครับ
อะไรก็ถ้าเราช่วยกัน
แล้วก็ เวลาเราเสร็จแล้วก็มานั่งกินแบบสบายสบายเนอะ
ถ้าคนนึงทำคนนึงก็เก็บล้างถ้วยล้างชามอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับพี่น้อง เพราะว่าแรงเป็นคนแบบ ว่า กินข้าว ทำกับข้าวเสร็จหม้อหม้อถ้วยถ้วยชามชามอะไรกองไว้ยังไม่ได้ล้างอะไรเงี้ยมานั่งกินข้าวยังไงไม่ไม่สนุกพี่น้องมันไม่รู้เป็น
ไม่ค่อยสบายใจเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันนั่งกิน
ล้างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็มานั่งกินข้าวอะไรเงี้ย ที่เหลือก็ดูแต่ที่เรากินอยู่อะไรเงี้ย มาล้าง สบายใจพี่น้อง เจ้านายเก่าแล้วยังว่าเลยว่า เออ อืมเธอนี่ไม่เหมือนลูกน้องคนเก่าเลย ว่า ลูกน้องคนเก่านี่เวลา พวกเรากินข้าว ก็กับข้าวเออไม่ใช่ถ้วยชามเจ้านายก็เอามากองไว้กองไว้ ถ้วยชามตัวเองก็กองไว้ ไปนั่งกินข้าวแบบสบายแล้วก็เวลากินข้าวเสร็จค่อยมาเก็บล้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกลูกน้องเก่าครับ แต่ว่าเธอนี่ไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยเขาว่า
เพราะว่าคน
คนเรามันก็เป็นแบบนั้นเนี่ยพี่น้องมันก็แตกต่างกันไป
คนอื่นเขากินข้าวเร็วไง
ความคิด
คนเนี้ย ตอนยังไม่ทำ ยูทูบ กินข้าวช้ามากนะคะพี่น้อง
เพราะว่า
จริงๆ
แรงคิดว่า
ตอนยังไม่มาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ต้องไปมาอยู่กับ
เวลาน้องมนโทรหาตอนยังไม่มาอยู่ที่นี่เวลาน้องมนโทรหาคุยกันอยู่ กินไปคุยไป น้องมนต์ถามว่า
ทำไปมนทำงานเสร็จหลายๆอย่างแล้วนะคะพี่น้องแต่
กินไปสักพัก
แรงเขายังนั่งอยู่ที่เดิมยังกินข้าวอยู่
เพราะว่า คนเรามันแบบ ที่จิตใจเราสงบก็ตอนเรากินข้าวอะไรพี่น้องถ้าพูด แบบทำตามตรงก็ ถ้าจิตใจเราไม่สงบเราก็ไม่รู้รสชาติว่าอร่อยหรือเปล่า
<laughs> ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่มนก็บอกตลอดนะคะพี่น้องว่า แบบว่า ตอนยังไม่ทำยูทูบก็มนก็บอกว่า แบบว่าเรารีบเป็นอย่างนึงนะถ้าเราไม่รีบก็ว่าไปอย่างนึงนะคะพี่น้อง มนก็ไม่ไปรีบไปร้อนอะไรเขา ถ้าไม่มีอะไรต้องทำ แบบว่าถ้าเรา มีอะไรต้องทำ
แต่ถ้าว่า
เขาก็รีบได้นะคะพี่น้อง <laughs> เหมือนที่เขา
เหมือนแบบเขาทำตัวหลงในติ๊กต็อกอะเนาะ
อืมเอาแบบรายวันสิ
ครับ เอาแบบรายวันเขาก็ค่อยๆทำเอาแบบเมาสินี่เขาก็ทำเป็น แบบนั้น ไม่ว่าอะไรหรอกเวลาเรารีบเราก็ทำได้เนาะแต่เวลาเรามีเวลาเราก็อยากนั่งกินแบบ
อืม
ค่อยๆกินอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
เราสองคนแบบว่าตั้งแต่ไม่ทำ ยูทูบ แล้วเนาะ แล้วก็จะกินข้าวแล้วก็นั่งคุยกัน เป็น ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
<laughs> คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะ
อืม
น้องมนเขาพร้อมไปสักพักอ่ะพี่น้องตอนแรกทำ
ถ้าเราไม่ได้ทำ
ยูทูบ ใหม่ๆตอนนั้นเขายังไม่ออกกล้องนะ
อืม
ไม่ได้กินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย เขาก็จะกินแบบ แต่ว่าแรงต้องกินอยู่แล้วเนาะสิบนาทีอะไรเงี้ยพี่น้องเห็นน้องมนเขาบางทีก็เขาก็กินนิดเดียวอะไรเงี้ย
อืม ต้องมาเผาคนแรกเอานะ <laughs> บอกให้เขากินเร็วๆ
ลดหลายโลอยู่เนาะตอนนั้นอ่ะ
โอ้
ทีนี้มาออกกล้องกับน้องมาออกกล้องกับแรง ไม่รู้แล้วพี่น้อง ขึ้นอย่างเดียวตอนนี้
อืม กับข้าวง่ายๆอร่อยมากนะคะพี่น้องใครอยาก ลองทานก็ลองทำตามมนที่มนบอกนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ
ผักกดและ
สวัสดีค่ะ
ผัก <laughs> สวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้อง